สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬานะครับไปเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีก 3 กันก่อนนะครับบางกอก FC ก็เก็บชัย 2 นัดรวดครับ การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีกโซนล่างนะครับเป็นเกมนัดที่ 2 ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด บางกอก FC ทีมแชมป์ของโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับในเสื้อ
ส่วนทางนกกรุงเทพนะครับในระบบ 4-3เช่นเดียวกันครับแต่ดูผู้สิทธิ์
ส้มสลับดำนะครับ เกมแรกเปิดบ้านชนะอ่างทองมา 3-0 พบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
เกมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นบางกอก FC นะครับในชุดส
ทีมีรองแชมป์จากโซนกรุงเทพปริมณฑลนัดแรกเปิดบ้านเสมอกับพัทลุงมา 2-2 เพียงแค่
ส้มพรประสาท ชัยยะ ข้ามไปแล้วเปิดไปได้มงอีกแล้วลูก
6 นาทีเจ้าบ้านได้เฮก่อนครับไซยะโคจิมะเปิดฟรีคิก
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห บางกอก FC ขึ้นนำแล้วครับจากกัปตันทีม
ให้กับบรรจงพดุงพัฒโนดมมงตุงตะข่ายครับบางกอกขึ้นนำ 1-0จากนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับหมดเวลาบางกอกเฉือนชนะ
วันนี้ไม่ได้ประตูคราวนี้เอาจนได้ครับ บรรจง จงอย่างจังหวะโหม่งทิศทางยอดเยี่ยมเลย
1-0 คว้าชัย 2 นัดรวดเก็บ 6 คะแนนเต็มนำจ่าฝูงของโซนล่าง
หลอกเลยครับเสียโคจิมะเปิดมา
ส่วนน็อตกรุงเทพมี 1 คะแนนจาก
นี่ครับ
2 นัด
จริงมี3 คนที่
ผลอีก 2 คู่นะครับสงขลาเสมอกับพัทลุง
รายล้อมอยู่แต่ว่า ไม่เข้านะครับกลายว่ากักกันเองแล้วสะบัดหมด 1-0ครับบางกอกเจ้าถิ่น
0-0 คู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์แดนใต้ซึ่ง NBT2HD ถ่ายทอดสดนะครับ และมหาวิทยาลัยปทุมธานีชนะอ่างทอง 4-2 โดยวันพรุ่งนี้นะครับ NBT2HD จะถ่ายทอดสด
ได้เปรียบก่อนแล้วครับ ในช่วงต้นการทำประตูให้กับทีมได้ด้วยพุ่งเข้าไปใน
ฟุตบอลไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีกโซนบนเกมระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดพบกับบ้านค่ายยูไนเต็ดในเวลา 17 นาฬิกานะครับ
โทษครับ มงมานี่เป็นอันตรายนะครับ จังหวะนี้แล้วก็เสียฟาวล์นะครับทางน็อตกรุงเทพครับ เล่นต่อเร็วเลยครับ มีท่อนแขนที่ไป